วันนี้เราจะมาจับฉลากตัดผมกันนะอ่ะผมบอกก่อนในฉลากมันจะมีโมฮอคหนึ่งอันและอีก3อันก็คือตามใจฉันอยากตัดอะไรก็ตัด
หนึ่งสอง
ใครนุใครนุนุใคร
นี่กูเห็นแล้ว
ใครอ่ะ
Help me! Help me!
คนพันเสือ ดีครับ
ก็ผมจะมาตัดผมไม่ติดเพราะว่าผมไปเรียนตัดผมมาซึ่งผมไม่เคยตัดหนังคนเลยผมลองตัดพวกหัวหมูอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้แบงค์มึงไม่เคยตัดเยอะนะอุปกรณ์มึงโคตรเยอะ
เออกูเช่ามา
เข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อน มึงไม่เบรกมาเลย
วันนี้เราจะมาจับฉลากตัดผมกันนะ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
บ้าไปแล้ว
ทำไมต้องจับฉลากกูไม่เล่นนะเว้ย
เล่นมึงต้องเล่น
เพราะว่า
เพราะว่าเราจะเปลี่ยนลุคช้อคเก้อบอยให้แบบสะอาดสะอ้านขึ้นเนี่ย
กูไม่อยากสะอาด
มึงต้องเล่นวันนี้มีแทนด้วยแทนเข้ากล้องแทนอย่าน่าเสีย
แทนตัดด้วยเหรอ
แทน
แทนตัดด้วยเหรอ
ตัดผมเอาพี่
เออตัดด้วยเหรอ
ตัด
ตัดใจอ่ะตัดปะล่ะหรือจะตัดกับพี่อ่ะ
ได้ไม่มีปัญหา
อ่ะผมบอกก่อนในฉลากมันจะมี mohawk หนึ่งอัน
โมฮอคยังไง
mohawk ก็คือตรงนี้ไง
พี่เกลือเลยนะ เดียวพังอ่ะทุกคน
พัง จะพังพลาดหรือพังแบบพังร็อกไปดูกันวันนี้
และอีก3อันก็คือตามใจฉันอยากตัดอะไรก็ตัดก็คือจะหาคนซวยแค่คนเดียวอาจจะไม่ซวยหรอกว่ะ mohawk ก็เท่เดียว
เท่
เออ
พูดมาขนาดนี้ใครตัดเนี่ย
ไอ้ติ๊ด
เออเต็มคนตัด
จับฉลาก
อ๋อจับฉลาก
ไม่ใช่ใครเป็นช่างตัดผม
อ๋อ
อ๋อ
พูดมาขนาดนี้ยังไม่พูดเลย
ช่างตัดผมเดี๋ยวค่อยเบิกตอนนี้เราจับฉลากก่อนดีกว่านี่ทำฉลากมาแล้วมี4อัน
ไอ้เต้นมึงก่อนเลย
ไอ้แทนมึงก่อน
นี่
ได้ไม่มีปัญหา
เคถ่าย
เฮีย
กูเองกูมือมาร
อ๋อ
ไอ้นุมึงเอามือนั้นจริงเหรอ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันจับก่อนเปิดทีละคน
มึงไอ้สัตว์
อ่ะ จับไปเลย
โอ้โหนุมือมึง
เฮ้ย
โอ้โหนุ
เปิดใครก่อนเปิดใครก่อน
ก่อนเหรอ
นี่ไงคนแรกอะ
เปิดไอ้แบงค์ก่อนไอ้แบงค์ก่อน
ทางด้านของ
ใจฉัน
ใครจับคนที่สอง
ไอ้แทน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 
ผมก็ได้มา เพราะว่า
ตามใจฉัน
ผม
ไม่มึงก็กูแล้ววันนี้
เฮ้ยกูขอแบบพวกมึงเปิดไม่ต้องมองนะเปิดให้กล้องดู
เปิดพร้อมกันพร้อมกัน
แล้วเดี๋ยวให้นุบอก
เฮียขนลุกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยถ้ากูโมฮอกูบอกเลยว่าหัวกูอย่างใหญ่
เอายังเปิดเลยนะไหนนะ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งสอง
ใครนุใครนุนุใคร
นี่กูเห็นแล้ว
ใครอ่ะ แป๊บนึงโมฮอคมันคือโมฮอคยังไงอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เฮียตรงกลางไง
มึงรู้จักคำว่าไก่ป่ะ
แป๊บนึงอย่างนี้เหรอเป็นแหลมๆอย่างนี้เหรอแล้วก็ข้างก็หายไป
อ๋อครับ
ครับ
ไหวเปล่าคุณไหวเปล่า
แรกเปล่าแรกเปล่า
เท่าไหร่อ่ะ พันหนึ่งผมยอมอ่ะพันหนึ่งผมยอม
อาจจะน้อยใจนะเว้ยเฮีย
ไม่เป็นไรไอ้เฟียวอยู่หมอเฟียว
สรุปว่า4 คนไออาร์ตโดน
ตอนมึงขับรถแล้วผมปิว
แล้วอย่างนี้หมวกกันน็อกต้องไปเจาะรูตรงกลางว่ะ
อันนี้เหมาะ
โทรหาช่างเนี่ย
ไม่ต้องโทรช่างอยู่ล่าง
เหรอ
เรียกช่างมาแล้วเราเบิกตัวช่างกัน
ก่อนที่จะเริ่ม2-4 คนที่จับฉลากไปทำอะไรครับ
เพิ่งตัดผมมาแล้วหน้ามันธรรมดาไปหน่อย
สาวๆกรี๊ด จะสักคิ้วครับ
บากครับเปิดให้ผมก่อนเลยพี่หนูบอกว่ามันยังไม่เฟี้ยวพอเขาจัดให้
เริ่มแล้วนะครับผม
ถามไอ้ติ๊ดไอ้หนูเป็นไง
เฟี้ยว
สั้นจังวะ ทำมัน
ต่อไปคิวไอติ๊ด
ติ๊ดจับฉลากได้
ติ๊ดจับฉลากได้ตามใจตัวเองตัดจะตัดทรงอะไร
ตัดทรงที่กูตัดกับพี่หนูประจำ
มึงแนะนำก่อนดิอันนี้คือช่างของเราครับผม
ร้าน Double R Barber
เดี๋ยวว่านาบาร์เบอร์นี่มาทั้งทีมงานเลย ทีมงานมาเต็มพี่หนู
ร้าน
ตัดนอกสถานที่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับได้ทำตั้งแต่ตอนที่ร้านปิดไปครับก็เริ่มทำเลยครับเราก็ทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับ
อ๋อ
วันนี้ก็มาบุกถึงที่เลยครับถือว่ามาหาบ้างไปหาเราแล้วรอบที่แล้ว
ทรงผมที่ผมตัดบ่อยๆชื่อทรงอะไรนะพี่ผมจำไม่ได้
ทูบ็อกครับ
อ๋อทูบ็อก
ใช่ทรงมหาชน
ไม่โมฮอกเหรอ
มึงจับได้
เมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไรเกี่ยวกับทรงผมพี่
บอกอ๋อป่าบอกว่ากูตัดผมทุกรอบตัดกับพี่หนูทุกรอบเลยเชื่อมึง
ขอบคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มงานเลยครับ
ได้ครับ
เจ้าเป็น insert เหรอพี่อะไรแบบนี้
ก็ได้ก็ insert ไปเรื่อยไงก็ตัดผมไม่รู้ดิ
ใส่เพลง
ไม่รู้
แบงค์เคดิเทคติดอะตัดร้านดังเปล่า
ไม่ได้
ปลายที่มันแห้งแล้วก็ออกไปแล้ว
ติดปลายมึงอยู่เปล่า
ยังอยู่คลิปด้วยกูอะ ส่งอะไรมาครับเนี่ย
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมเหลือแค่ทำสีแล้วเดี๋ยวตัดอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ถึงคิวแบงค์แล้วเดี๋ยวไปดูแบงค์
ต้องตัดใช่ไหม
ใช่ไปดูแบงค์
ข้างหลังผมชอบแบบสั้นๆแบบ
ไม่ต้องทุยก็คือด้านหลังสั้นหน่อย
สั้นๆนะครับ
มันไม่ชอบ
สูงๆเป็นเกียร์อะไรเงี้ยพี่
ก็คือไม่ไว้ทุยนะพี่
ครับ
ไว้แบบพอดี
ครับผมถอดเสื้อเดี๋ยว
ได้
จะได้สบาย
อุ้ยถึงขั้นถอดแล้ว
ใจเย็นๆดิ
อ๋อมีตัวหนึ่ง
แบงค์ต้องถอดให้หมดด้วยมึงเล่นแล้ว
เล่นแบบติดอะนะ
ให้ช่างห้าม
อีกสักชิ้นหนึ่งพี่รออะไรอ่ะ
แบงค์มึงสบายใจได้มึงเป็นหัวที่สองแล้วที่เขาตัดมา
มีอะไรจะพูดกับทรงผมทรงนี้ที่เห็นเพื่อน
ไม่เอาเขาตัดผมไปไหนดีกว่า
ที่วันศุกร์เขามีนัดแต่เราไม่พูดว่าไปไหนแต่เขามีนัด แต่เราไม่พูดนะ
อ๋อวันศุกร์ความจริงไปหาเพื่อน แล้วก็ไปทำงานด้วยนิดหน่อย
แต่ช่างบอกว่าไม่ใช่นะช่างยังรู้เลย
ใช่ช่างรู้เพราะช่างก็ไปด้วย
อันนี้ใครครับเนี่ย
แรปด้วยเหรอ
คุยกับกล้องหน่อยครับอันนี้ใครครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ตรงผมทรงนี้
เรายังไม่เคยตัดอย่างนี้เลยสงสัยได้ร้านประจำร้านใหม่แล้ว
อันนี้มีชื่อทรงไหมครับ
สุกรู้เรื่องครับ
เข้าเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
แทนจะตัดแบบไหนครับ
มีแค่ตัดข้างๆพี่เอาแค่ข้างๆออก
เอาแค่ด้านข้างออกข้างบนก็ไปเยอะแล้ว
ก็คือไม่ยากนะพี่อันนี้แป๊บเดียว
ไม่ยากครับ
เพราะว่ามันไปหมดแล้วใช่ไหม
เราก็เอาไงครับ
ข้างหลังก็ซอยออกนิดนึงตรงปลายผมให้มันคิ้วๆหน่อยครับแต่ด้านข้างเดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดออกไปเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
70ไหมครับ
70นี่คือเลขอะไรหวยเหรอ
หวยไงแล้วชงมางี้ให้แป้งไหนหวยหรืออะไร
บอกกับพี่เขาว่าตัดอะไร
จริงๆไม่คิดว่าจะเป็นทรงนี้ด้วยแต่พี่เขาแบบว่าแนะนำ
แต่ความจริงแทนนะอยากไว้ยาว
ใช่พี่แต่ว่ารำคาญข้างๆเพราะว่าข้างๆมันรกมากก็เลยแบบ
ปัญหาคนไว้ผมยาว
ถ้าคนไว้ผมยาวแล้วมองว่าไม่ใช่ปัญหามันก็มองได้อะไร
เรื่องเขาเรื่อง
แต่ผมรำคาญ
เดี๋ยวขอดูข้างๆเล่นๆหน่อยแน่ อันนี้ก็คือกึ่งสั้นกึ่งยาวจ้าทุกคน มาคิวของคุณอาร์ตแล้วเป็น mohawk นะอันนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก mohawk ไม่เคยตัด
คิดว่าภาพจะออกมาเป็นไง
โมฮอคอะไม่รู้อะก็ทะลุหลังคาปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านข้ามไป
ไม่เคยตัดผมไม่เคยตัดนี่ครั้งแรก
ผมก็ไม่เคยตัด
ใช่
ผมกำลังจะถาม
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นไง
อันนี้ก็คืออันนี้ที่เราล็อกไว้อะพี่คือจะเหลือประมาณนี้เลยโซน
นี่คืออันที่เอาออก
คุยกันก่อน น้อยชัวร์
พร้อมยัง
พร้อมมาอาร์ตเปลี่ยนใจทันนะทันนะเปลี่ยนใจทันนะ
เปลี่ยน
3 days later.
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยไข่แรกมาแล้ว
อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยไปหมดเลย
อาร์ตเบอร์เกียนเลยเหรอ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเกียนหรือเปล่า
นี่อุ้ยไว้เงี้ยพี่โอเค
เพียวพังพี่เพียวพัง
จอดนะไม่เสียเลย
รอลุ้นกันครับว่าจะเหมาะหรือไม่เหมาะ
น้ำเปิ้ลเข้ามากี่คนเนี่ย
มาจากวันพีชไหมเนี่ย เฮ้ยมุมนี้คือได้จริงแม่ไว้จอนด้วยเหรอ
หน้าตกจัดเลย
อาสักหัวดิไหนตรงนี้ละ
ออกให้ผมก็เลย
เอาว่าผมออกให้สักว่าช็อกโกบอย เอาว่า
Help me! Help me!
ไม่ชนหัวแล้วไม่
ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นไงเจ๊เฟี้ยวอ่ะ
ไม่มีทางกล้าทำเลย
ชีวิต
ยอมรับเลย สุดยอด
เจ๊ถึง
เป็นไงบ้าง
ถูกใจอ่ะ
เฟี้ยวดีอะ
รู้สึกยังไงบ้างบรรยายได้ป่ะ
ก็เท่ดีอะเอาจริง
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ชอบไหม
ใส่หมวกกลับไง
ชอบไหมตรงเนี้ย
ใส่หมวกไงดีวะแต่ตำรวจเจอคงเข้าใจ
ใส่หมวกไม่ได้
กลับบ้านไปจะที่บ้านถามจะบอกว่าอะไร
ผมก็เดินเข้าบ้านเฉยๆของผม
เดินเข้าได้ติด
ตัดผมมา
ต้องก้มเยอะกว่าเดิม
เดี๋ยวไปดูกัน before after เป็นไง มาแล้วครับ
แปลกๆเหมือนกัน
เขินทำไม
รู้สึกเก่าขึ้นไหม
ฮะ
เก่า
โทษพี่โทษพี่อาทิตย์ติดดีกว่าติดอะไรทรงอะไร
ทรงอะไรนะพี่
ทูบ็อกครับ
ทูบ็อก
ทูบ็อก ข้างหน่อย
หน้าดูเด็ก
อันนี้มีสี
เทามองเห็นป่ะ
ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวไปถ่ายไฟขาวแล้ว insert ให้ ข้ามคนนี้ไปก่อน เป็นไง
เอาข้างออกเฮ้ย
เอาข้างออก
ชื่อทรงอะไรนะพี่อันเนี้ย
mullet ครับ
mullet
mullet จานแบงค์อ่ะ
อันนี้เรียกว่า undercut ใช่ไหมครับแล้วก็ทรงเรียกง่ายกันเองว่า
สุกเดี๋ยวรู้
สุกเดี๋ยวรู้ครับทุกคน
มาครับมาเดี๋ยวมา
ครับผม
เฉิดฉายเลย ไอ้โน้เฟรมข้างบนถึงปะเนี่ย
ข้างๆมีลายด้วย
ไปคัดปกยากไอ้กู
รู้สึกยังไง
ติดลอง test ดิ
ไม่ test อะไร
โอเคไหมโอเคไหมที่จับฉลากได้เนี่ย
โอเคครับไม่มีปัญหา
แต่หน้าตามึงมีปัญหาน่ารักดีนะ
น่ารักน่ารัก
ไม่กูว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าทำได้แบบนี้ก็ดี
เฮ้ยมันเป็นอิสระ
แต่กูไม่กล้าทำ
วัยรุ่นมีครั้งเดียวใช่ไหม
นั่นนี่หัวไฟด้วยนะใช่ไหมเป็นไฟไฟจากโลกัน
ลงไปเจอคุณแบงค์แน่นอน
จบไปแล้วคอนเทนต์จับฉลากโมฮอค ซึ่งผู้โชคดีก็คืออาร์ตเฉย
อาร์ตเฉย
นาก็ชอบมากเลย
โดยเฉพาะนี่ไฮไลท์อยู่นี้
จอนหน่อยเหรอ
ไว้ใส่แว่นไงที่กูบอก
ไอ้นี่ทัดหูได้ไหมเนี่ย โอ้น่าเสียเลยโทษ
ทาวิสกอตนะให้ไม่ใช่อะไรนะทาวิสเบเกอร์
ไปให้อาร์ตปิดคลิปดีกว่า
อาร์ตปิดคลิปเลย
ครับวันนี้ช้อคเก้อบอยลาไปก่อนครับและนี่คือรายการคนพันเสือ
แควดิ
สไตล์
ครับ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ฝากร้านด้วยครับหน้า Barber and Salon ครับเข้ามาที่เดียวจบเลยครับคือเราทำได้ทั้งหมดเลยก็คือจรัญสนิทวงศ์45แล้วก็ร้านที่2จรัญสนิทวงศ์60มีลายที่ออกไปทำงานข้างนอกก็คือไปตัดผมให้ลูกค้าที่บ้าน
บอกเลยอัธยาศัยดีทุกคน
ใช่ครับผมไม่เล่นลิ้นไม่เอาใจลงไปเล่น
ไหนเล่นลิ้น
อ๋อตัดไม่ใช่อย่างนั้น